ช่อง Kendo Kidza อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Kendo Kidza นะครับ อยากหาเรื่องทำซ่าก็มาดูช่อง Kendo Kidza มา เขากำลังฮิตใช่ไหมครับ ไอ้ตุ๊กตาอะไรน้องบองน้องบอง แต่ของเราเป็นน้องบอง Squid Game นะคะที่กำลังฮิตเลย นี่ อันนี้เป็นกระเป๋าวงกลมสีดำๆสะพายอยู่ นี่ อันนี้ก็เป็นลายเสื้อเขานะครับ เหมือน Squid Game เลย หน้ากากสี่เหลี่ยมครับ หัวหน้าใหญ่ นี่ ตรงนี้มันก็จะมีปุ่มนะครับ เป็นสติกเกอร์ติดไว้ มา อันนี้คือ นี่ เปิดปิดสวิตช์ใต้กระถางนะครับ เปิดสวิตช์ พูดตามได้นะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Kendo Kidza นี่ครับ เสียงแบบ น่ารักมาก มา กดปุ่มนี้เป็นเพลงครับ มีเพลงได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเพลงนะครับ
มีเพลงได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเพลงนะ
วุ่นวายมาก ไป เพลง Happy เพลง Happy Birthday ครับ เปิดเพลงได้หนึ่งร้อยยี่สิบเพลงครับ โอ้โห นี่มันก็จะมีเพลงประมาณนี้ครับ พอก่อนครับ ลิขสิทธิ์แรงมากครับ ตอนนี้เป็นปุ่มอัด เสียงนะครับ เรากดค้างครับเพื่ออัดเสียง สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Kendo Kidza นี่ครับ พอเรากด ตอนเรากด ตอนเรากดค้างมันก็จะดืด แล้วเรา แล้วเราก็พูดเลยนะครับ พูดแล้ว ตอนเราจะฟังแล้วก็กดที่เดิมครับ ที่เดิมนะครับ ไม่ต้องกดค้างแล้วนะครับคราวนี้
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
นี่ครับ
Kendo Kidza
นี่ ถ้าจะอัดใหม่ก็กดค้างใหม่อะไรใหม่ครับ แต่แต่แต่เสียงที่เราบันทึกไว้คราวที่แล้วมันจะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้น มันจะอัดใหม่เนี่ยตุ๊กตาน่ารักมากเลยกระถางสีแดงข้างในเป็นแบบ เหมือนเป็น เหมือนเป็นเท้านะครับ มีไฟวิบวับครับ แต่ตอนแต่เรากลางคืนมันจะเห็นชัดเนาะ ใช่ ตุ๊กตาตัวนี้มันก็จะป่วนๆหน่อยนะครับ จะพูดตาม เงียบไป โอเคครับ นี่ มันก็จะเป็นสติกเกอร์กดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เฮ้ย คลิปยังไม่จบนะครับ เนี่ยเป็นเป็นแบบสายชาร์จแบบ ยู เอส บี นะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี เสียบไฟนะครับ มันมีอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่ถ่านนะ แต่ผมชอบแบบ ยู เอส บี มากกว่า จะได้ไม่ต้องใส่ถ่านเปลืองถ่านนะครับ เนี่ยเป็นวงกลมอะไร ใครชอบแบบไหนก็ซื้อมาได้นะครับ หน้ากากวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไร นะครับ นี่ใส่ถุงมือด้วย สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย